มาบ่อยด้วยคืออีกตัวหนึ่งนะ3 3พี่สาวจ๋า เนี่ย เลขเบิ้ลเนี่ย ถ้าอาจารย์วิเคราะห์แล้วว่า3ตัวนี้มีโอกาสมาสูงมี77 77นี้อันดับหนึ่งเลยนะอันดับหนึ่งแล้วก็55เนี่ย อันดับสองแล้วก็33อันดับ3ได้ยินอาจารย์เนาะเพจอาจารย์มันโดนปิดกั้นพี่สาวเพจอาจารย์มันโดนปิดการมองเห็นเนาะกดแชร์ช่วยอาจารย์หน่อยนะอันนี้คือเลขเบิ้ลนะต่อไป อาจารย์จะวิเคราะห์นี่นะวิเคราะห์แผ่นนี้ให้ฟัง นะ อาจารย์จะวิเคราะห์1 เมษายนนะ ให้ฟังพี่สาวจ๋า นะ ถ้าคนไหนชอบเลขเบิ้ลนะ คุณเตรียมไว้เลยเลขตัวเนี้ยเตรียมเลขเบิ้ล3ตัวนี้นะ3ตัวนี้เลขเบิ้ลนะโอเคนะเดี๋ยวอาจารย์ขอลบนะขอลบเลขเบิ้ลออกก่อนนะ อ่ะ อันนี้คือเลขเบิ้ลเพราะว่ามี FC ถามมา ก็เลยตอบให้ไป อาจารย์ก็เลยตอบเลขเบิ้ลให้ไปนะโอเคนะต่อไปพี่สาวจ๋าต่อไปนะ จะวิเคราะห์แผ่นนี้ ให้ฟัง เนาะ <laughs> พร้อมนะพี่สาวจ๋าพร้อมนะถ้าพร้อมกดหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งหน่อยพี่สาวจ๋าถ้าพร้อมกดหนึ่งขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจ้ะ กดหนึ่งให้อาจารย์หน่อยเพจอาจารย์พัง <laughs> เพจอาจารย์พังมากช่วงนี้นะเพจมันพังกดหนึ่งขึ้นมา กดหนึ่งอีกรอบหนึ่งหน่อยนะเพราะว่า ระบบ AI นี้มันเขาเก่งมากเนี่ยคือระบบ AI เขาปิดการมองเห็นพวกเรานะพี่สาวจ๋านะปิดมากนะปิดมากเลย กดหนึ่งไปกดหนึ่งไป กดหนึ่งไป กดหนึ่งให้อาจารย์หน่อยนะกดหนึ่งให้อาจารย์หน่อย ขยับมาใกล้เลย จะได้เห็นชัดๆนะ1 เมษายนนี้จะได้เห็นชัดๆว่าเลขงวดนี้จะออกอะไรนะอ่ะ ตั้งใจฟังนะพี่สาวตั้งใจฟังนิดนึงเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์แบบรัวไปเลยเด้อรัวไปเลยนะขอให้ทุกคนโชคดีนะ1 เมษายนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะดึงเลขในนี้ออกมาแค่ ออกมา3ตัวพอนะ ขอดึงเลข สำหรับมาแรง นะพี่สาวจ๋าเอาที่มันมาแรงนะเอามาแรง3ตัวก่อน ดึงออกมา3ตัวก่อน ขอดึงออกมา ว่าเลข3ตัวนี้ มาแรงสุดๆเลย จะให้พี่สาวดูพร้อมกันนะ416คน416ท่านสวัสดีจ้ะ อ่ะพี่อดีตสวัสดีอะไรคือแมลงนะ ผัวไม่มีค่ะเป็นแม่ไม้ <laughs> เป็นแม่ไม้นะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ยืมเด้อ <laughs> คนไหนเป็นแม่ไม้นะผัวหนีผัวป๋านะเดี๋ยวอาจารย์ให้ยืมไปวิ่งเจ็ด <laughs> มีไหมแม่ไม้ผัวตายนะผัวทิ้งนะอยู่ผู้เดียวเซเวอยู่บ้านเดี๋ยวให้ยืมเงิน <laughs> ฟังดีๆนะ ฟังอาจารย์มีไหมแม่ห้างนะอะไรคือแม่ห้างแม่ห้างหมายถึงว่าผัวป๋าหลายปีนะ ไม่มีผัวนะผัวหนีไปเมียน้อยเป็นแม่ห้างนะลูกติดนอนอยู่บ้านนะไม่มีเงินวิ่งเจ็ดมาเดี๋ยวอาจารย์ให้ยืมเอาบอ <laughs> โอ้ยหาขวดสวยไม่มีเงินก็จะมายืมอาจารย์เนาะสูเนาะกูอยากตายเนี่ยวะ <laughs> โอ้ยตายตายตายยากอาจารย์อีกแล้วหนูไม่ อันดับ3พี่สาวจ๋าสวย นะสวยมากเอาแคปเอาไว้พี่สาวจ๋า คนไหนอยากเข้ากลุ่มอาจารย์นะพี่สาวจ๋าอยากอยู่ในกลุ่มอาจารย์ฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการนะอยู่ด้วยกันเลยแตะลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์ได้เลยพี่สาวจ๋าแตะลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์ได้เลยนะ ทุกคนเข้ากลุ่มอาจารย์ได้เลยไม่ต้องเสียค่าบริการ อันนี้คือ วิเคราะห์แบบ ยังไม่กระชับนะอันนี้คือวิเคราะห์แบบเน้นให้นะอันนี้คือการวิเคราะห์แบบเน้นให้พี่สาวดูนะ ตัววิ่งเนี่ย รับประกันเลยว่าถ้าคุณวิ่งคุณได้เงินเลย เนี่ยวิ่งได้เงินเลยจริงๆพี่สาววิ่งได้เงินเลยเพราะว่าอาจารย์วิเคราะห์แบบละเอียดเลยนะ เลขเบิ้ลไม่มาหลายงวดเนี่ยมันจำเป็นต้องติดไว้ คุณพูดถูกแล้วเลขเบิ้ลไม่มาหลายงวด แต่ว่าวันที่1 เมษา เคยมีเบิ้ลอยู่2 งวด คือ66กับ22แต่ว่าอาจารย์คิดว่าเนี่ยมันถ้าเบิ้ลมันไม่เกินนี้หรอกนะถ้าเบิ้ลไม่เกินนี้หรอกมาแน่นอน ที่จริงนี่พี่สาวจ๋าอาจารย์คิดว่าตอนแรกว่าจะเอา0ใส่นะไม่เอา เอาเลขนี้ไปกว่าคือเลข4มันไม่มาหลายงวดหรือมันจะมางวดนี้แหละคือเลข4อาจารย์ก็เลยตัด0ออกไปเอา4มาใส่แทน เนี่ยอาจารย์ก็เลยตัด0ออกไปเอา4มาใส่แทนเป็นเลขน่ากลัวดิเขาเรียกว่าเลขหมามืด คือเลข4เป็นเลขหมามืดเพราะว่าอะไรมันไม่มาหลายงวดก็เลยใส่มาให้ นะใส่มาให้นะโอเคพี่สาวจะแคปเอาไว้ดูนะคนไหนอยากเข้ากลุ่มอาจารย์นะห้อง VIP กลุ่มอาจารย์ไม่ต้องเสียค่าบริการนะฟรีตลอดชีพเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายอันนี้ลงในกลุ่มให้นะเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายลงในกลุ่มให้แป๊บนึง นะคนไหนอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์นะพี่สาวจิ้มลิงก์เอานะกลุ่มอาจารย์ไม่ต้องเสียค่าบริการ อ่ะ จิ้มลิงก์เข้ากลุ่มอาจารย์เลยนะคนไหนอยากเข้ากลุ่มอาจารย์ห้อง VIP นะ